สวัสดีนะครับ วันนี้ มาชวนครับ เพื่อนๆนะครับดู ลักษณะของ หน้าไก่นะครับ หรือหงอนไก่ครับ การนับหงอนนะครับ จะเริ่มนับจาก อันแรกนี่จะเรียกว่า ตัวนี้จะเรียกว่าหน้าหงอนนะครับ อันแรกครับ อันนี้ครับ สังเกตดูนะครับ อันต่อไปก็จะเริ่มนับอันที่1ครับ 1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นท้ายหงอนนะครับ ท้ายหงอนไก่นะครับ ตัวนี้ถือว่าหน้าหล่อครับไก่ที่ดีต้องมีนี่นะครับ5จักรหรือ4จักรครับ ตัวนี้นี่5จักรนะครับ แล้วก็ตัวผู้ตัวนี้นะครับ เป็นไก่สีเบญจรงค์ครับ ดูนะครับ เขาจะมี5สีครับในตัวเขา ก็เรียกนี่ตอนนี้สีงาช้างนะครับ สีงาช้าง แล้วก็แดงๆนี่ครับทับทิมครับ เขียวๆข้างหลังนี่ก็คือนิลนะครับ สีนิล แล้วก็จะมีสี ดำนะครับ สีดำ อกดำนะครับ จะลงตรงอกดำ ตัวนี้ หางชัยนะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับ เพราะหางยังไม่ได้อายุครับ ส่วนหางพัดนะครับ ไก่ที่ดีต้องมีหางพัด 6-7 เส้นนะครับ นับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ ตัวนี้มี6เส้นนะครับ หมายถึงข้างละ6เส้นนะครับ ส่วนแข้งไก่ครับ สีเบญจรงค์นี่